นี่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 ช่อยสิพาเจ้ามาทำลาบนกจี่เฟียง ขาเหลียงอ่อยฮ่อย พระเอกของเฮามื้อนี่กะคือนี่ละน้ำปลาร้ากำไร นกจี่เฟียงมันเป็นเพียงนกน้อยธรรมดาทอนั่นเด เอานกจี่เฟียงมาปิ้งเดพอมันเหลียงอุ่ยหุ้ยแล้วกะเอามาฟักปอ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 ก ใส่ก้านกล้วยนำไดมันสิบ่ได้หลายเด ผู้สาวอันนั่นเอาน้ำปลาร้ากำไรมาส่งจากบ้านหนองเศร้าพูนละ ได้น้ำปลาร้ากำไรมาแล้วกระจวด ฟักนกจี่เฟียงให้มันมุ่นอุ้ยปุ้ย ใส่บักนาวส้มๆเครื่องลาบนำ ใส่บักพริกขั่วลงไปนำบ่อแม่หาขั่วเด เข่าคั่วกะใส่เดเข่าคั่วหอมหอมเด ข่อยว่ามันพอแล้วล่ะข่อยใส่หลายบักคัก ข่อยสิใส่น้ำปลาร้ากำไรสีเขียวเดมื้อนี้ ใส่เคียงปรุงแล้วกะคนโขเล่โขเล่
โอ้ หอม หอมครับหอม
โคเล่เล่โขเร่โคเร่โคเล่เล่โขเร่โคเร่โคเล่เล่โขเร่โคเร่
เฮ้ โอ้โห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 
แล้วละกะตักใส่จานจ้า กินข้าวแล้วต้องกินน้ำตามน้ำได่จ้าน้ำดื่มกำไรคุณภาพระดับสูงกินแล้วสวยเหมือนดิฉันสวัสดีจ้า